เอา หลังจากคลิปก่อนก็ก่อก้นให้เบิ่งละ ปุกก้น ก่อก้นให้เบิ่งแล้ว บัดนี้สิมาปุกก้นปุกแจได้บัดนี้พี่น้อง ปุกก้นปุกแจก็เริ่มเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่อยากสานเป็น ก็เอาให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นพี้ละโลด ต่อตอก ตอกซั่งกะข้างละสิบสี่เซน ของหน่วยนี้สิมีตอกซั่ง ตอกซั่งนี่ ยี่สิบแปด เซน ตอนปุกแจนี่เฮาเริ่ม เฮาเริ่มมาเฮาก็สิมาแยกไม้ตอกเลยพี่น้อง แยกไม้ตอก แยกไม้ตอกซั่ง ตอกซั่งที่เฮาซ่อนไว้ ซ่อนแจไว้นะ ซ่อนแจของไว้ เสียซ่อนแจไว้ นี่ เอามาซ่อนแจไว้นะ เฮาก็มาแยก เฮาก็มาโน้มเข้าจั่งซี้ โน้มเข้า แล้วแต่เฮาสิเอาเข้าเลยบ่ หรือเฮาอันเอาเข้าช้าหรือเข้าเร็ว คันเฮาต้องการให้มันเข้าเร็ว เฮาก็โน้มเข้าเลย คันเฮาต้องการว่า เออ ให้มันออกจักหน่อยจั่งค่อยเอาเข้านี่ก็ เฮาก็คอยให้มันเข้าไป อย่าสู่ไปบีบมันเข้าอย่างไง คือของลายอีหลงที่เฮาสานให้เบิ่งหั่น หน่วยหนึ่งหั่น คือเฮาต้องการให้มันเข้าเลย เฮาก็บีบเข้าเลยตั้งแต่ทีแรก ส่วนใหญ่ของที่เอาเข้าเลยนี่ เฮาปุกก้นขึ้นมาปุ๊บนี่ เฮาสิเอาเข้าโลดนี่ ของต้องเป็นของก้นใหญ่เด้อพี่น้อง ก้นใหญ่ สานก้นมันไว้ใหญ่จักหน่อย เวลาเฮาเอาเข้าเลยมันก็สินั่น คันก้นมันน้อยหลายเอาเข้าเลยมันสิน้อยคักโพด ปุกมุมปุกแจมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ตอกที่เฮาซ่อนไว้เฮาก็แยกเลย สำหรับผู้ที่เฮ็ดบ่เป็นอยากเฮ็ดเป็นก็ลองเบิ่ง มันบ่ได้ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดมันก็บ่ได้ยากดอก แรกๆเฮาก็บ่คุ้นเคย มันก็อาจสิคำนวณบ่ถูก คำนวณบ่ถูก แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันลึงแล้ว มันก็รู้จักจังหวะมันแล้ว มันก็บ่ได้ยากดอก มัน ตอกซั่งที่เฮาสานอันนั้นนี่มันโคมกัน เวลาเฮาใส่ไม้ขัดก้นมันสิโคมกัน มันสิงัดกัน เฮาก็งะมันออกจากกันจักหน่อย งามบ่งาม <laughs> ก็สิอยู่ตอนเฮาเฮ็ดทีแรกก็ได้แจมัน ตอกที่เฮามาสานกระบะมือทั้งก้นมันนี่ให้มันอ่อนไว้จักหน่อยทีแรก ให้มันอ่อนไว้จักหน่อย เวลาเฮาสานขึ้นไปเรื่อยๆก็ค่อยปรับให้มันแข็งขึ้นแข็งขึ้นเอา นี่ประมาณนี้ละนี่ เห็นประมาณนี้ อย่าให้มันปั๊บเข้าไวหลาย หน่วยนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นของทรง อันนั้นจักหน่อยสิบ่แม่นของทรงที่เข้าเร็วๆปานใดคืออันของไหลลง เฮาสิเฮ็ดของแบบ ให้มันออกจักหน่อย ให้มันเป็นของออกจักหน่อย ตรงสมบุกล้องก็ได้ ปุกแจปุกก้นนี่สานลายขัด ปุกก้นปุกแจนี่ต้องสานลายขัดซะก่อนค่อยงาม แจมันค่อยงาม หลานก็ขัดขัดพี่น้อง อยากนอนหังบ่นอน คาดื้อ คาเล่น น้ำบ่ให้ขาดน้ำฉีดตลอด คันขาดน้ำเนี่ยมันตูดออกมันบ่ได้ทรงมัน บีบไว้กดไว้แจมัน เดี๋ยวมันก็เข้าเองดอกพี่น้อง บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่เข้าแจมัน เดี๋ยวมันก็เข้าเอง ไม่ตอกดึงมันให้เข้าเองดอก ปล่อยให้มันเข้าไป เข้าไว้หลายก็บ่งาม ก็แล้วแต่ทรงมันดอก คันสิเฮ็ดทรงก้นใหญ่นี่เอาเข้าเลยคันเฮ็ดทรงก้นใหญ่ อันนี้เราคิดว่าเราสิเฮ็ดของเป็นให้มันออกทรงตัวแม่จักหน่อย ของปุ้งจักหน่อย มันเป็นของปุ้ง เออมันสิเปลี่ยนคือ <laughs> ในใจคิดบ่ เด้ แจมันนี่เฮาเอาแต้ใส่หัวเข่านี่ไว้ เข่าน้อยเข่าหลายมัน เอาหัวเข่าเฮานี่ล่ะเป็นแบบอะ อืม เนี่ย เอาหัวเข่าเป็นแบบเลยแจมันนะ นี่ ส่ำเนี่ย เอามาแจนี่ก็คือกัน ตอกส้างมันประมาณแปดสิบเซนเด้อพี่น้อง ของหน่วยเนี่ย ตอกส้างมันเป็นของจัดอยู่ในของรุ่นน้อย จัดอยู่ในของรุ่นน้อย เก้าสิบเซนลงมาเลยเป็นของน้อย แต่ว่าก็น้อยก็ตาม ตามตอกมันนั่นแหละ น้อยก็น้อยบ่เท่ากันดอกน้อย มันก็สิมีน้อยกระเทินน้อยใหญ่น้อย น้อยก็ต่างน้อย แล้วแต่ไม้ตอก แต่ว่าตอกแปดสิบเซนนี่ แปดสิบเก้าสิบเซนนี่จัดว่าอยู่ในของน้อย รุ่นน้อย เอากระดิ่งมาใส่เข่าเฮานี้ นี่ให้มันค้ำเข่าเฮาไว้ เข่าน้อยเข่าหลายก็เอาเข่าเฮานี่ละเป็นแบบอะ ดึงใส่ไว้โลด อืม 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 พอดีเนี่ยมันซ้ำเข่าเฮาเนี่ย ดึงใส่เข่าเฮานี่ไว้ปั๊บ ส่ำนี้ มุมนี้ก็คือกัน มุมนี้กัน แล้วก็ดึงใส่เข่าเฮานี่ไว้ ตอก ตอกสานนี่จะเฝ้าให้มันแข็งหลายช่วงอยู่ก้น นะ มันอ่อนไว้จักหน่อย แต่ว่ามันเฮาสานหลายมันพอดี คันมันพอดีนี่มันหั้งเวลาเฮาจัดเข้าไปมันหั้งพอดีปั๊บปั๊บปั๊บโลดจัดเข้าไปมันสิอยู่โตมันโลดคันมันพอดี คันมันบ่พอดีมันแข็งโพดนี่จัดเข้าไปมันก็ดีดออก มันสิเป็นทรงยากยากหนึ่งดอก คันมันพอดีนี่เฮาจัดเข้าไปมันสิอยู่โตมันปั๊บปั๊บพอดีโลด เวลาเฮาสินั่นเฮาก็ดึงแจมันมาใส่หัวเข่านี่ไว้ ผูกใส่หัวเข่า เอาหัวเข่าเราเป็นแบบ นี่ เนี่ย มันสิพอดีนะ ตอกเส้นยานเส้นเข่งก็ เราก็บีบใส่กันเอา ตอกสานมัน คันผู้จักตอกบ่พอดีไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคือกัน คันเพิ่นจักตอกมันแข็งอ่อนบ่พอดีก็ ตอกแข็งโพดจัดปานใดมันก็บ่เข้า จัดเข้ามันก็แล่นออก หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอา เพิ่นจนได้หาเหล็กหาหยังมาจัดเข้า หาเหล็กซี่หาหยังมางัดเข้าเพิ่นเฮ็ด ตามที่จริงคันเราจักตอกไว้พอดีนี่มันบ่ได้ปานนั้นดอก มันบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นดอก เพียงแค่แต่เราส่ำนี้มันก็เข้าแล้ว เราเฮ็ดไว้พอดี มันสิเข่งพอดีโลดเราจัดเข้าไป อันนั้นแข็งมันบ่แข็งบ่พอดีมันสิ มันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ บางคนเฮ็ดที่เราเอาคลิปให้เบิ่งหั้น เพิ่นเฮ็ดหั้น มันเป็นทรง <laughs> ยากยากจั่งใดบุ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดคือสิเฮ็ดยากนะ จัดเข้าจัดเข้าปานใดมันก็แล่นออก มันบ่อยู่ดอก ถ้ามันบ่พอดี นี่ ถ้ามันพอดีนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่แล่นออก มันสิพอดี เราสีดน้ำใส่ไว้มันก็อยู่ อันนั้นมันบ่อยู่แล้ว มันแข็งอะ มันแข็งมันอยู่บ่ได้ มันก็มีแต่ดันออกอย่างเดียวแหละ จัดเข้าไปก็ได้ แต่ว่าก็สูตรไผสูตรมันดอก สูตรเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นก็แล้วแต่เขาเจ้า แต่ว่าเราก็แนะนำให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อยากเฮ็ดเป็น เทคนิคต่างๆเล็กๆน้อยๆ แนะนำให้รู้จัก ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ปรับใช้เบิ่ง ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น รอบสองรอบสามมามันก็ง่ายๆบัดนี้ มันบ่ได้ไปงัดคือคักคือเขาเจ้าเฮ็ดปานใดดอก มันเราเฮ็ดตอกให้มันพอดีเสมอกัน ระหว่างตอกซั่งกับตอกสานให้มันแข็งเสมอกัน เราจัดมันก็เข้ามันก็อยู่ แต่มันแข็งบ่เสมอกันนี่ห่วย บังคับปานใดมันก็ดีดออก บังคับมันเข้ามันก็ดีดออก สีดน้ำปานใดก็บ่อยู่ เราสีดน้ำใส่มันก็อยู่อยู่ อ๋อ เราก็สีดน้ำใส่ สีดน้ำใส่นี่ ประโยชน์มันก็คือ หนึ่ง เฮาสีดใส่นี่ ตอกเฮามันก็สิอยู่ดี มันสิบ่แล่น บ่ตูด บ่ไหล สอง ก็เฮ็ดให้ไม้ตอกเฮาถืกน้ำนี่มันสิอ่อนสิเหนียว มันสิบ่หัก มีสองอย่าง เวลาเฮาจับเฮาขดจ้อๆ มันก็สิบ่หักนะ คันตอกแห้งนี่บ่อยู่ แล้วก็เวลาเฮาไปพับไปขดจ้อๆ จั่งแจจั่งหยังมัน จั่งเฮาเฮ็ดแจของจั่งซี้ มันสิบ่อยู่ พอมันได้มุมได้แจมันแล้วมันก็อยู่ซะ นี่ งามบ่งามมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละแจมันน่ะ คันมันบ่หักบ่นั่นน่ะ มันสิเสมอกัน ตอกให้มันอ่อนเสมอกัน คือเขาเจ้าเฮ็ดนั่น โอ้ย จักหักจักปิ้น บางคนนะ เขาเจ้าเฮ็ดตอกบ่เสมอกัน เขาเจ้าขาดลำไร ตามจริงเขาเจ้าก็รู้อยู่ดอก แต่ว่าเขาเจ้าหั้งขาดลำไร เฮ็ดจั่งใดแล้วก็เอานะ มันเลยเกิดเป็นการเฮ็ดยากบัดนี้ ของเฮามันบ่ได้ยาก สานไปมันก็เข้าแจมันลิบๆ โลด สิงัดเข้าปานใดมันก็แล่นออก เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ที่หัดเฮ็ดใหม่ก็พยายามเฮ็ดไม้ตอกให้มันได้เสมอกัน อย่าให้มันแข็งหลายไม้ตอก ให้มันพอดี จัดเข้าแล้วให้มันแล่นลิบเข้าไปแล้วให้มันอยู่โตพอดี ถ้ามันแข็งโพดนี่ มันบ่พอดีนี่ แข็งโพดนี่ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่อยู่ เฮาจัดเข้าไปมันก็แล่นออก เฮาสานไปทางหน้าทางหลังดีดออก นี่ปุกก้นของเนี่ย ของปลอกห้าเด้อพี่น้อง ของหน่วยนี้ของปลอกห้า หลังจากที่เฮาสานอีหลงมาให้เบิ่งสองหน่วยนะครับ สานไปสองหน่วย แต่ว่าก็เอาให้เบิ่งละเอียดก็คือหน่วยที่แรกหั่นล่ะ หน่วยที่สองก็บ่ค่อยได้เอาให้เบิ่งปานใด เพราะว่ามันแบบเก่าก็เลย ก็บ่ได้เอาให้เบิ่งเต็มที่ปานใด หน่วยที่สองให้เบิ่งเป็นบางคลิปบางตอน แต่ว่าหน่วยนี้มันเป็นปลอกห้า ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาให้เบิ่งจนจบหน่วย หน่วยเนี่ย เนี่ยเริ่มตั้งแต่ ปุกก้นพุ่นละมาก่อก้น แล้วก็มาปุกก้นปุกแจนี้ แล้วก็คลิปต่อๆไปก็สิเป็นตอนใดตอนเสียบปลอกห้าตอนไผ่กาวอิหยังก็ติดตามไปเรื่อยๆ นี่เมื่อตอกสุดเดียวนะ ปกติกระบะเมิดมันนี่ต้องตอกประมาณสองชุด นี่ตอกสานสองชุด ชุดละสองเส้น เพราะว่าเราสานเทื่อละสองเส้น สองชุด ชุดละสองเส้นก็สิเป็นสี่เส้น ก็สิพอดีเฮาเอาเพชรปอกห้าโลดบัดนั้นน่ะ เบิดตอกสองชุดแล้วก็เฮ็ดปอกห้าเลย สานปอกห้าเลย สานลายขัดธรรมดาได้นะพี่น้อง ลายขัดคือของลายขัดธรรมดานี่แหละ ตอนก้นมันเนี่ย นี่ตอกซ้อนเฮา เฮาซ้อนกันไว้มาหาแจมันก็สิบ่ได้ห่าง แต่ว่าแจมันได้พอดีแล้วเฮาก็จั่งค่อยอั่นเอาแข้งสานเอาปานนั้นจั่งค่อยออกจากหัวเข่า แต่ว่าช่วงนี้ก็สานใส่หัวเข่าไปเรื่อยๆซะก่อน จนกว่ามันแจมันสิขึ้นมาได้จั่งใจเฮาต้องการ เอาต่อไปก็สิต่อตอกสานอีกเส้นคู่หนึ่ง สานอีกชุดหนึ่ง สานอีกคู่หนึ่ง ตอกสอง ตอกสานอีกสองเส้นนี่ มันสิเอาออกจักหน่อยของนั่นนี่ พี่ละ พี่ละ ของไว้นี่มันสิเป็นทรงนี้ คอเข้ามาแล้วก็สิเวปาดออกของปอกห้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปต่อไปมันสิเป็นตอนใดก็จั่งค่อยว่ากันใหม่อีก สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ